สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหมื่นนะครับรางวัลที่1 6ตัวนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับสำหรับคนที่ชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข6ตัวนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือ ตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ หลักแสนนะผมลงให้ไปแล้วนะครับคราวนี้จะมาลงสูตรหลักหมื่นนะครับ พอจบคลิปนี้ก็จะไปลงหลักพันก็จะลงครบให้ทุกหลักนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้กันก่อนนะครับ วิธีการคำนวณก็ไม่ได้ยากนะครับผม บวกกันแค่2หลักก็จะใช้หลักหน่วยบนเนี่ย บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2บวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก3มีตัวเลข3ตัวนะครับ มาดูย้อนหลังหนึ่งงวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้670นะครับ แล้วรางวัลมันออก266 227ตำแหน่งที่เราต้องการก็คือหลักหมื่นนะครับหลักหมื่น ก็คือเลขนี้ นะครับนี่เลข6ครับ สูตรมันก็จะเข้าที่เลข6นะครับ ส่วนใคร ไม่ชอบสูตรนี้ก็ดูเล่นๆไปก่อนก็ได้นะครับ ผมอยากจะลงให้มันครบทุกหลักนะครับเผื่อบางท่านอยากจะได้นะครับ งวดถัดมานะครับ คำนวณได้014ผลรางวัลมันออก213 388หลักหมื่นคือเลข1นะครับหลักหมื่นคือเลข1ดังนั้นจะเข้าที่เลข1ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้458นะครับรางวัลมันออก251 309หลักหมื่นคือเลข5ครับ เข้าที่เลข5ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับ คำนวณได้125นะครับ ผลรางวัลออก559 352หลักหมื่นคือเลข5ตัวเดิม นะครับ เลขที่เข้าก็คือเลข5ตัวนี้ ก็ถูกนะ งวดถัดมาคำนวณได้014นะครับรางวัลมันออก507 392หลักหมื่นคือเลข0นะครับดังนั้นจะเข้าที่เลข0ตัวแรก ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้347รางวัลมันออก949 246หลักหมื่นคือเลข4นะครับดังนั้นจะเข้าที่เลข4 ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้3 4 7ตัวเดิม รางวัลออก2 4 5 3 2 4หลักหมื่นคือเลข4ตัวเดิม นะครับ ดังนั้นก็จะเข้าที่เลข4ตรงกลางเหมือนเดิม ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้1 2 5นะครับ รางวัลเลขท้าย รางวัล3ตัวรางวัลที่1 6ตัวตรงนะครับก็คือ8 1 1 8 5 2หลักหมื่นคือเลข1ก็จะเข้าเลข1ตัวแรก ถูกต้อง แล้วก็มาถึงงวดล่าสุด สูตรคำนวณได้892นะครับแล้วก็รางวัลที่1 6ตัวออก9 9 4 8 6 5หลักหมื่นคือเลข9ก็จะเข้าเลข9ตรงกลาง สูตรย้อนหลัง ที่ทำให้ดูมันก็เข้าดีหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ผมย้อนหลังให้ดู9งวดนะครับมันเข้าดีหมดที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณย้อนหลังเอาเองนะครับ คราวนี้เราจะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่ในงวดวันที่1กันยายนนะครับว่าหลักหมื่น ในงวดนี้มันควรจะเป็นเลขอะไรนะครับบางท่านไม่ต้องการนะบางท่านเอา3ตัวท้ายก็พอแล้วนะครับเลขหน้านี่ไม่อยากได้นะครับ แต่ผมก็อยากคำนวณเอาไว้ดูเล่นๆนะครับ <laughs> เอาไว้ดูเล่นๆนะเผื่อใครอยากจะสนใจสูตรแบบนี้บ้างนะครับเอาไว้ดูมันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ มาดูวิธีการคำนวณเอาหลักหน่วยบนนี่บวกกัน2ครั้งนะครับ5บวก5นี่มันได้10และบวกหน่วยหน้าครั้งที่2คือเลข7ตำแหน่งสุดท้ายบวก2คงที่นะครับ บวกกันแค่นี้นะครับบวกกันแค่นี้เดี๋ยว10บวก7ได้17 17บวก2ได้19นะบวกง่ายๆเลยนะไม่ได้ยุ่งยาก19ได้เลข9ตัวเด่นตัวแรกสูตร บวก1บวก3 9บวก1ได้10ก็คือ0 0บวก0บวก3ได้3ได้903ดังนั้นในงวดใหม่ได้9ได้0ได้3นี่คือตำแหน่งหลักหมื่น ที่ คาดว่าจะมานะครับ นี่แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะ <laughs> ที่จะมาในตำแหน่งหลักหมื่นนะครับมี9มี0มี3ผมว่าสวยเหมือนกันนะ บางครั้งมันก็ออกเลขตัวเดิมมาก็มีหลายงวดเหมือนกันเนาะอันนี้ก็5กับ5มา2งวดติด4กับ4มา2งวดติดงวดนี้หรือจะ9มา2งวดติดหรือจะขยับมาเป็นเลข0หรือจะมาเป็นเลข3นี่ต้องรอดูนะครับ อันนี้ผมก็จะทำเอาไว้ให้ท่านผู้ชมดูเอาไว้เล่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเอาไว้นะหลักแสนนะครับ เอาแสน แสน แล้วก็หมื่น หมื่นพัน พันร้อย สิบ แล้วก็หน่วย หลักแสนผมเคยลงให้ไปแล้ว ในคลิปก่อนเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะ หลักแสน สูตรหลักแสน582 582มี5มี8มี2หลักหมื่นนะครับก็คือสูตรนี้ หลักหมื่นคือสูตรนี้ ได้903 903เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลที่ออกในวันที่1กันยายนนะครับ ว่าแต่ละหลักที่ผมลงสูตรมาให้มันจะมีเข้าบ้างหรือเปล่านะครับตัวหนึ่งมันจะเข้าตัวหนึ่งนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปลงหลักพัน ลงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เอาครบทุกหลักเลยนะครับ ก็ดูไว้ เพื่อเป็นข้อมูลก็แล้วกันนะครับส่วนจะมาไม่มานี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเผื่อใครอยากจะชอบดูแนวทาง ใหม่ๆดูบ้างนะครับดูแต่เลขท้าย3ตัวนะครับเลขท้าย2ตัวล่างไปแล้วลองมาดูหลักอื่น เอาไว้เป็นความรู้นะครับ จะมาตัวไหนแต่ละหลักเนี่ยต้องรอดูผลสลากออกถึงจะรู้นะครับบางครั้งสูตร ผมก็อาจจะเลือกมาถูกนะบางครั้งผมก็อาจจะเลือกมาผิดเหมือนกันนะต้องยอมรับว่า สูตรแต่ละสูตรมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันมีเป็นร้อยๆนะครับผมบอกได้เลยว่ามีเป็นร้อยๆสูตร เป็นร้อยๆเป็นร้อยหลายร้อยหลายพันเลยนะครับแต่ว่า มันก็ยากที่เราจะรู้ว่าไอ้สูตรไหนมันจะเข้าเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้เช่นกันดังนั้นผมก็ต้องสุ่มเลือกมานะ สูตรที่ลงให้นี่คือสุ่มเลือกมานะครับ ไม่ได้รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับ คืออยู่ที่การเลือกนะครับถ้าเลือกถูกก็คือถูกถ้าเลือกไม่ถูกก็คือผิดนะครับ ดังนั้นก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกถึงจะรู้นะครับนี่ก็ เอาไว้ให้ดู เป็นข้อมูลนะครับในคลิปหน้าจะเป็นหลักพันนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย อันนี้เอาแบบ3ตัวไปก่อนนะครับสูตรที่มีตัวเดียวก็มีนะแต่ สูตรตัวเดียวเนี่ยผมว่ามันยากเกินไปมันยากคือ ถ้ามันผิดมันผิดเลยนะครับมันผิดมันผิดเลยนะครับสูตรตัวเดียวนี่ก็ทำได้นะครับ คือหลักหมื่นเอาตัวเดียวเลยหลักแสนตัวเดียวเลย นะครับแต่ผมว่าโอกาสมันพลาดมีค่อนข้างสูง ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเอาสัก3ตัวก็แล้วกันนะครับอย่างน้อยมันยังมีโอกาสถูกนะฮะ3ตัวเนี่ยยังไงถ้าเราเลือก5มันอาจจะมี8มี2ที่เป็นตัวเลือกอื่น นะครับ ถ้าเราเอา5ตัวเดียวถ้ามันออกเลขอื่นก็คือหลุดหมดเลยสูตรนะครับยังไง3ตัวที่ผมว่ามันมีโอกาสถูกอยู่นะครับอย่างน้อยมันก็ มีอยู่3ตัวเลือกนะครับดีกว่า1ตัวเลือกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับสูตรก็ดูเพื่อไว้เป็นแนวทางนะครับ เลขที่ออกเดี๋ยวผมจะมาเขียนใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูวันที่1เลขที่ออก6ตัวตรงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะออกอะไรนะครับ รางวัลที่1 6ตัวตรง แล้วแต่ละหลักสูตรที่ผมเลือกมามันจะมีเข้าอย่างละตัวละตัวไหมเนี่ยต้องรอดูนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะไปดูหลักพันกันบ้างนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปดูหลักพัน เดี๋ยวผมก็จะไปลงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้อีกนะมันก็จะแจกสูตรไปจนครบทุกหลัก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับสูตรก็มีหลายสูตรท่านอยากดูสูตรไหนก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปบอกมาได้นะครับ ถ้าผมไม่ติดงานนะครับก็จะเอามาลงให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ